สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับอีกหนึ่งเช่นเคย วันนี้นะคะแล้วก็มาที่พิพิธภัณฑ์ดอกไม้นะคะ คือบรรยากาศเขาสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็พายายมาด้วยนะคะ แล้วก็มียายอีกคนหนึ่งแล้วก็แม่สั่งของอยู่นะคะ มาดูกันนะคะว่าเราเลือกอะไรกันบ้าง
ดูว่าอะไรจะอร่อย เหมือนกัน
มีอันนี้กับอันนี้แล้วก็
ของลูกคุณแม่สั่งให้แล้วค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ฮะ
ที่นี่นะคะก็มีห้องแอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ
เพราะเราไม่เข้ามาข้างในไง ข้างใน
มันไม่ถ่ายรูป เดี๋ยวค่อยไปสั่งต่อโอเคปะ มีให้ดู มาทำเป็นพวงมาลัยมาร้อยต่าง
ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีมุมถ่ายรูปมานะคะ สวยๆมากๆเลยเขาอันน่าจะประดิษฐ์เองนะคะสวยมาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตรงสวนตรงนี้กันนะคะนี่ตรงนี้ก็สวยอีกแล้ว มีมดเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็มีน้ำพุด้วยนะคะตอนนี้แสงดีมากเลยนะคะ นี่แล้วก็มี
คุณเคยเห็นไหมต้น
ต้นนี้ด้วยนะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
สีแดงไปเลยนะคะ
Bird Paradise
น่าจะเป็น Bird Paradise นะคะ ก็ไม่ค่อยรู้ชื่อมากนะคะ ก็มีต้นไม้ตรงนี้ด้วยค่ะเต็มเลย คือต้นนี้เขาสวนเยอะกว่าเอ็มบูดิกเนี่ยเต็มเลยทุกคน ก็เป็นทางสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มีที่ปลูกอันนี้มีน้ำพุอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ มีต้นไม้เต็มเลยนานาชนิดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนตรงนี้นะคะแล้วเดินไปสักพักก็จะมีนี่ค่ะ เป็นที่ร่มนะคะสงบมากมีเสียงนกร้องด้วยนะคะ นี่ พืชพันธุ์ก็เต็มเลยมีเพลงให้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะเป็นที่ร้อยนะคะ เป็นเหมือนเป็นดอกที่เขาร้อยมานะคะ แล้วก็มีเพลงด้วยนะคะ ว้าว แล้วอันนี้ก็น่าจะต้องถอดรองเท้านะคะ โอเค ว้าวสวยมากๆเลยค่ะ เป็นเหมือนสระน้ำนะคะแต่คนน่าจะลงไปไม่ได้นะคะเพราะว่า น่าจะเอาไว้ประดับตกแต่งนะคะสวยมากๆเลย แล้วในนี้นะคะก็จะมี โซฟาแล้วก็มีที่นอนนะคะ มีโต๊ะนะคะโต๊ะลายไม้สลักสวยนะคะ มีเก้าอี้สองตัวแล้วก็มีโต๊ะนะคะ โอเคค่ะ ไปใส่รองเท้ากันนะคะแล้วก็ไปดูเดี๋ยวเราจะไปอ้อมทางนี้นะคะ ดูสิ โอเคนี่ก็คืออ่างน้ำนะคะ โอ้ นี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็มีต้นไม้อีกแล้วนะคะเพราะที่นี่มัน ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
เดินไปตรงนี้ก็ได้ก็เดินไหม
นี่
อิงบุญ
ลองเข้าไป
ต้องต้องนิ่งนิดนึงลูกคนเขาจะ
ใน นี้ดูนะคะ โอเค เข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
เดือนนี้มีคนดู
สวยมากเลย
ออกไปได้ตรงนี้
นี่นะคะก็จะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีทางทุกทาง สวยมากเลยนะคะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ อืม ก็ข้างหน้านะคะ มี
เชื่อเลยค่ะใหญ่อย่างนี้
เพลงเลยนะคะ
ตอนแรกเพื่อนบอกเคยบอกเพื่อน
นี่ค่ะ แล้วก็มีที่นั่งนะคะสำหรับคนที่เมื่อยนะคะ โอ้สวย มากเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีเป็นแบบสวนเลยนะคะแต่ว่านี่ค่ะเขารดน้ำอย่างดีเลยค่ะทุกคน นี่ ค่ะรดน้ำอย่างดีเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรากลับกันนะคะ สวยมากๆเลยทางนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนลองไปกันดูนะคะ search ใน Google นะคะ search ใน Google ว่า พิพิธภัณฑ์ดอกไม้ก็ได้นะคะ ก็จะเจอ แล้วก็ลองไปเที่ยวกันดูนะคะ แล้วก็มีที่นี่มีอาหารให้กินด้วยนะคะ ที่อย่างที่บอกไปนะคะ นี่สวยมากเลย โอเคค่ะอาหารก็น่าจะมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับไปกัน
แต่งเท้านี้ไปสิ เดี๋ยวไปไปบอก
แล้วตรงนี้นะคะก็จะมี ดอกเออ ดาวเรือง ห้อยอยู่เต็มเลยนะคะ เป็นมุมวิวอีกมุมหนึ่งก็ได้เลยนะคะ นี่ ฝ่าฝูงดอก ดาวเรืองไปก็สวยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะมี ดอกดาวเรืองสวยมากๆเลย ตรงนั้นนะคะมันก็จะมีแบบที่แขวนอยู่อะค่ะ โอเคไปต่อกัน ตรงนี้นะคะก็จะมีที่นั่งพักนะคะ โอเค เหมือนแบบฝาดอกดาวเรืองไปก็ได้นะคะแบบ อย่างเงี้ยนะคะจะทำให้ดู นะคะ แบบถ้าเราทำแบบนี้ก็สวยนะคะ โอ้สวย นี้เลยนะคะ ก็อาจจะเป็นมุมกล้อง ถ่ายอีกมุมหนึ่งก็ได้นะคะ กันนะคะ โอ้ว้าวอาหารมาแล้วค่ะทุกคน
อะไร
อันนี้ก็เป็นเค้กมะม่วงแล้วก็มีดอกกุหลาบด้วยนะคะ แล้วตรงนั้นก็มีเป็นวิปครีมนะคะ
พยอมให้บูมเข้าไปก่อนให้พี่แอฟก่อน
หมดแล้ว
เทเสร็จแล้ว ไม่เอา โอ้ยหกแล้ว
อันนี้เป็นชากุหลาบนะคะอันนี้สวยมากๆเลย
น้ำตาล
ไม่ใช่อาจจะบอกว่ามีไอติมด้วย
จานนี้นะคะก็มีรองด้วยใบตองด้วยนะคะอันนี้สวยมากๆเลย นะคะ จานค่ะนี่ แล้วก็คนเลยนะคะโอ๊ย
ใช่ใช่
แล้วก็มากินกันใหม่นะคะ มาลองกินกันนะคะ
ห้องน้ำอยู่ทะลุไปทางนี้นะฮะเดินผ่านสองห้องนี้ไปจะทางม่านชมพูประตูขาวมีห้องน้ำ
นี่ค่ะ อืม อร่อย รสชาติมันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
พี่แอลอันนี้มันเปรี้ยวเนี่ยไอติ
อร่อยมากๆเลย
อืมอืมใช่
ม เอาไหมอะเอาพูดเพราะๆสิคะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกินอันนี้นะคะเป็นเมนูที่สองของเรานะคะ โอเคเดี๋ยวเรามากินกัน อืม
ไปไหน
ว่ามันแบบ มันน่าจะ เปรี้ยวไปสำหรับอิงบุญนะคะ ก็เหนียวไปนะคะโอเคค่ะ เพราะว่าอันนี้อร่อยกว่านะคะ ค่ะ สำหรับเมนูที่สองนะคะก็คือมันว่ามันน่าจะเหนียวไปนะคะเพราะว่า อาจจะแบบด้วยความเป็นเด็กไงคะก็เลยอาจจะเหนียวไปหน่อยบ้างนะคะ ก็อันที่หนึ่งนะคะมัน มีความมีมะม่วงนะคะแล้วก็ราดซอสด้วย มะม่วงด้วย แล้วก็มีมะม่วง
เห็นไหมคะ
ขอหาที่ขอ
นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวเค้กด้วยค่ะ ว่าน่าจะอร่อยกว่านะคะ โอเคค่ะ อร่อยมากๆเลย แต่มันก็อาจจะแบบ ถ้าใครมาก็อาจจะชอบเมนูที่สองหรือยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะคะ
ถ่ายคลิปไว้นะแล้วเรามาดูภาพนิ่ง
เดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งกันนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ที่ช่องว่า I am Ingboon ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ที่ช่องว่า I am
I am อิงบุญ
อิงบุญ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะลามาจากพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ดอกไม้แล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ